ว้าว
ว้าว
อะไรแว่นเดินป่าใส่ยิบแซง
แซงละคร
เด้ใส่ยิบแซง
No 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 no
ไม่เรียกไม่เห็น
มันใส่ยากจังวะ
ไอ้ดีมึงจะเอาอะไรใครคนอื่นไม่ไหวบอกเฟยถ้าก้อยไม่ไหวบอกท็อป มัดผมแต่แรกวะ
ไม่มีแรงยกแขน
ไป
แล้วไม่แต่อร่อยมากแล้วนี่ไงก็ ใช่เมื่อกี้มันไม่ได้ดึง
พี่ลูกก้อย เป้มันหล่นมาข้างหลังอีกแล้วอยู่เฉย
ตอนแรกก็นึกว่าน้ำตกจะเฉยๆนะ แต่จริงๆไม่เฮ้ย
บ้า
เฮ้ย
บ้า
ไอ้เหี้ย ทางตอนแรกคิดว่าๆก็ดูเฉยๆนะไม่น่าชัน
ก็ดูเฉย
แต่จริงๆแม่งเอ้ย
เล่นไปก่อน
เล่นไปก่อนอันไหนจัดได้ใช้ได้
เดี๋ยวนี่เดี๋ยวนี่
พ่อเรือคนนี้นี่
แจวมาเจอกันจีบน้ำนิ่งไง
ขอพี่ท็อปก็ได้มึงกูว่าเขามีจิตใจที่ดีพอที่จะแบ่งน้ำให้มึงไว้ก้อย แค่ เขาขอแค่น้ำมึงให้ชีวิตเลยเหรอ
ใช่
เพราะว่าน้ำคือชีวิต
กูเหนื่อยกว่าเดิม
อีกนานเท่าไรที่ฉันจะเริ่มใหม่นานเท่าไรที่ฉันจะก้าวไปฉันยังเพ้อให้เป็นเธออยู่เสมอมามันไม่มีทางจะเปลี่ยนไป
เดี๋ยวฉันขึ้นไปก่อนนะจ๊ะ
ไปเลยพี่
ผมมีพัดลมส่วนตัวคอยงัดจากด้านล่างด้วยเป่าหนวดเชิดตลอดเวลา
ใช่เดี๋ยวหนวดตกแล้วตกผิด character พี่แบงค์
ก็ทิ้งเธอในวันนี้
จะเป็นซึมเศร้าแล้วไง
ข้างล่าง ขาทรยศ
ขาซ้ายไม่ตามขาขวาก้าวไปแล้วอยู่นี่
ไปทำอะไร
เราเล่นประกบตลอด
ไม่ห่างคนอื่นเลย
ไม่คุยกับเพื่อนเลยเฮีย
เห็นว่าไอ้ช่องนี้มันอาเซีย
มาเดิน
พอก้อยกระจับกระเป๋ามาหนักเลย กูหนักไปหาไม่เคยถามเลยดีค่ะ ศูนย์
ดี จะได้นั่งมองหน้ากันสักหน่อยจะได้นั่งมองหน้ากันสักหน่อย
เริ่มหนักแล้ว
ดีมด่าไม่ดี
กูกำลัง
ด่าไม่ออกเนี่ย เพราะทศพลไม่มีใครหมั่นกูหมั่นเอง
อันนี้ดี อันนี้ดี
ว่าจุดที่มึงด่าเขาเองอะฮะ
ยังไงเขาทศพล
เสี่ยวเสี่ยวจนบ้าเลยเว้ยเสี่ยวเฮ้ยเฮ้ย
อะไร
สวยสัส